แมวเม้าท์ Reaction นะคะ แล้ววันพุธแบบนี้แน่นอนว่าต้องเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเจมีไนน์โฟร์ทแน่นอนทุกคน ซึ่งเขาเห็นจากปกคลิปเอ่ยอะไรเอ่ยไปแล้วเนาะว่าแบบนี่นะคะคือ Reaction รายการ อ่าอะไรนะ MOOKCHALIN GUIDE ของ mookworranit ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นแขกรับเชิญคือเจมีไนน์โฟร์ทนั่นเอง และคลิปนี้คือย้อนรอยรีแอคเจมีไนน์โฟร์ทนั่นเองจ้าทุกคน ซึ่ง พูดก็พูด ชุดเจมีไนน์แบบชุดดำกับน้องโฟร์ทแบบว่าชุดนักเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่ผ่านหน้าผ่านตาผ่าน Timeline ฉันมาบ่อยมาก ทุกครั้งที่มีแบบว่า เออ คอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเจมีไนน์โฟร์ทที่เป็นแบบว่า ย้อนรอยขุด moment เก่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ย จะเห็นสิ่งเนี้ยผ่านหน้า X ฉันบ่อยมาก เออ นั่นแหละ แล้วก็วันนี้ได้มานั่งดูแล้วว่า เออ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเหล่าลูกคุณหนูถึงได้ reuse moment คลิปนี้บ่อยเหลือเกิน เออ นั่นแหละ ก็จะมานั่งดูกันวันนี้นะจ๊ะ เป็นคลิป เปิดตัว อ๋อ เป็นของ อี พี หนึ่งเลย เปิดตัวรายการใหม่พร้อมแขกรับเชิญเจมีไนน์โฟร์ทลูกฉันเป็นประธานนักเรียนว่าสั้น อ่านั่นแหละ ก็ถ้าใครนะคะที่อยากจะดู MOOKCHALIN GUIDE นะคะ ก็สามารถรับชมได้ที่ช่องเจเจ mookworranit เลยนะจ๊ะทุกคนก็ อ๋อตอนนี้ มุกไม่ได้อยู่ จี เอ็ม เอ็ม แล้วนี่เนาะใช่ปะเหมือนจะเห็นอยู่ช่วงนึงเออนั่นแหละก็ แต่ว่าสามารถกลับไปรับชมคลิปของ mookworranit ได้ในช่องชีเลยนะจ๊ะทุกคนก็แบบว่าคอนเทนต์มากมายให้เลือกสรรเออนั่นแหละก็มาดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง เออ มันจะแบบกล่าวขานเรื่องลือ โอเคไปไปไป
เปิดตัวรายการใหม่นะคะ MOOKCHALIN GUIDE นะคะ ก็จะพาทุกคนอะไปกินนั่นกินนี่กินโน่นตามสไตล์แบบ อารมณ์ถ้าถ้าหลายๆคนที่ตาม จี เอ็ม เอ็ม ที วี มานานก็อาจจะคิดถึงทีมเกิร์ลอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้เป็น
เออ
MOOKCHALIN GUIDE นะคะ ก็คือจะเป็นมุกไฉเดี่ยวเลย แล้วก็จะพาทุกคนไปกินแล้วก็มีแขกรับเชิญด้วยซึ่งแขกรับเชิญวันนี้
รายการในตำนานมากเลยอะทีมเกิร์ล
นั่นคือเหตุผลที่ทำไมมุกต้องแต่งตัวแบบนี้
อืม
เพราะว่า <laughs> เสียงเสียงเข้ามาแล้ว เพราะว่าเพราะว่าเขาเด็กไงอ่ะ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 ผายไปเลยค่ะนี่เปิดตัวนะคะโฟร์ทกับเจมีไนน์ค่ะ
น่ารักแต่งตัวน่ารัก สวัสดีครับสวัสดี
อุ้ยตายละเด็กจริง
สวัสดีครับ
มาจากเรื่องอะไรนะคะ
แฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับ
ถ้าไม่ได้มันคอยดูแล คอยช่วยเหลือ ผมก็คงไม่ได้มานั่งตรงนี้ กูกลัว กูทำไม่ได้ กูกลัวกรรมการเขาไม่ชอบกูอะ
มึงก็อย่าไปคิดอย่างนั้นดิ
คิดถึงแฟนผมวะ
เนี่ยเราสองคนทำไมเราก็เข้าธีมว่าแบบแต่งชุดนักเรียนมา
เออ ใส่ชุดนักศึกษาใส่ชุดนักเรียน
อ่าแล้วคุณคนนี้ คืออะไร
ทำไม ทำไมล่ะ
ปวดฉี่จังเลย
อยู่ก่อน
เขาบอกให้ใส่ชุดนักเรียนมาทำไมไม่ใส่มา
ใช่
เขาเรียกว่า
เจ้แล้วทำมึนเลยทำแบบ
เขาเรียกว่าเป็นลุคประธานนักเรียน
เออ
ไม่ประธานนักเรียนก็ไม่ได้ค่ะ
ประธานเออลุคประธานบริษัทนะได้ได้อยู่
เป็นประธานบริษัทเลยเหรอ
เออ
ประธานบริษัท
อ๋อเขาไปเขาไปยิ่งใหญ่กว่าเราแล้ว
ได้ได้อยู่ไหม
อ่า
ไม่รอดจ้ะ
ชุดนักเรียนหาย
อันนี้เรียกแถวไม่รอด
ฉันเป็นประธานบริษัทยังไงล่ะ
อ่ะถามถึงกระแส กระแสกระแสเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
อ่าครับ
กระแสโอเค อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง ติดเทรนที่หนึ่งเลยปะที่หนึ่งของ
ใช่ใช่ใช่
อันดับหนึ่งของ
โอ
ใช่
ไทยเลย
้
ว้าว
yeah
อยู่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 กับมันน่ะเหนื่อยบ้างปะ
เหนื่อยครับ ติ๊งตองอะไรอย่างเงี้ยมีไอเอจี้ล้นเหลืออะไรอย่างเงี้ย
เออเออแต่ว่า ตัวผมอะมันไม่ใช่อย่างเงี้ยใช่ปะ
ใช่ตัวผมมันไม่ใช่คนผมเป็นคนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเหมือนกันค่ะคนละอย่างไอ้นี่ก็
เหมือนกันค่ะ
ไม่ต้องพูด
แสบ ก็จริงๆอ่ะ
สตีวิน
มุกก็ได้เห็นน้องๆอ่ะตั้งแต่ใส่ชุดนักเรียนฉันน่ามีความแบบเกี่ยวข้องกับพวกแกมากๆเลยนะฉันรู้สึกแบบภาคภูมิใจที่พวกแกแบบ
โอ้ย
มีวันนี้เออฉันเป็นมัมหมี่มัมหมี่เบอร์ศูนย์
โอ้ยมัมหมี่ มัมหมี่มุก
เพราะว่าแบบเจอกันตั้งแต่แรกสุดจริงๆอ่ะ
ใช่
เล่าสิตั้งแต่แบบสมัยประกวด
เจอใช่
ประกวด ประกวดก็ Thailand School Star ตอนนั้นสามปีก่อน
ใช่ พี่มุกเป็นกรรมการด้วย
อืมเป็น
โอ
ใช่
กรรมการ
้
เข้ามาเข้ามาชุดนี้แหละครับผมเข้ามาชุดนี้เลย
ใช่มุกเป็น
ชุดนี้เลยเหรอ
ใช่ชุดนี้เลย
ฉันเป็นกรรมการนั่งเขียนคะแนนพวกแกเนี่ยแหละเนี่ยภาคภูมิใจมากคลอดอันนี้คือคลอดเองจริงๆนะคะ
โอ้
ทอดเองจริง
คลอดเองจริงๆ
ย
ตอนนั้นมีใครมีใครบ้างที่ที่ตอนนี้อยู่แกรมมี่กับเรา
มีผมมีโฟร์มีฟอร์ดมีสตังค์สี่คน
เออแล้วแบบเราก็สนิทกันสนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นปะหรือว่าตอนนั้นก็คือก็คือแค่รู้จัก
อ๋อแล้วยุคถัดไปแซนต้าก็ค่อยเข้ามา
ก็คุยคุยกันมาเรื่อยๆ
คุยคุยตั้งใช่ตั้งแต่ตอนนั้น
แต่คือมารู้จักกันที่ประกวดเนี่ยแหละถูกไหม
ใช่แล้วก็สนิทกันมาเรียนการแสดงด้วยกันเรียนร้องเพลงเรียนอะไรด้วยกัน
อ๋อ
ก็เลยสนิทกัน
น่ารักเนาะมันมีเคมีแบบ
เขา มันมีเคมีเล็กๆอ่ะเขา
เกะน่ามากอะ
เคมีอะไร
เขาอยู่สวนกุหลาบ
มีเคมีเหอะ
เคมีอะไร
เคมีเคใจ
เออ เรียนเอกเว้ย
you know
อ่านี่ครับผมก่อนละกันนี่ผมอยู่ซอคอครับเซนคาเบียน
อ่ะอ่ะอ่ะเราอยู่โรงเรียนอะไรกันบ้างครับ
อืม
อ๋อเขาแบบใส่กางเกงสีฟ้ามาเขาแบบ
ที่จริงผมเป็นเด็กเรียนครับในโรงเรียนเซนคาเบียนเป็นเด็กเรียน
เขา อืม
ใช่หรือเปล่า
แล้วก็มีกิจกรรมนิดหน่อย
ใช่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 
เหรอ
ใช่
โอเคมาหลอกฉันนะ
เรื่อง
แกได้เกรดเท่าไหร่ แกได้เกรดอะไรแกหลอกฉันได้เหรอ
เอ้ยผมเป็นเด็กเรียนใช่เห็นอย่างเงี้ยแต่ว่าผมเป็นเด็กเรียน
แต่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าคุณใส่
เดี๋ยว กางเกงคุณสั้นนะ
ใส่ใส่กางเกงฟ้ามาแล้วคุณเก๋ากว่าเดิมเยอะเลยนะ
ใช่ผมรู้สึกแบบเออเหมือนได้กลับไป
เต็มเปี่ยมเต็มเปี่ยม
ใช่เหมือนได้กลับไปเป็น
นะ
อ่ะโรงเรียนอะไร
แฮโร่ครับแฮโร่
MOOKCHALIN GUIDE วันนี้เราจะพาน้องๆไปกิน
กิน
ปกติเราชอบกินอะไรไอ้นี่ชอบกินผักมากเป็นอยู่ด้อมบัว
ใช่
น้องบัว
ดอกบัว
เราเราเรียกเขาว่าเต่าทะเล
เอ้
เออ
อ่ะทำไมชอบกินผักขนาดนั้นนะ
ย
มัน
ชอบ
มันมีประโยชน์ครับตอนแรกมันมีประโยชน์ก็เลยกินมาเรื่อยๆพอกินแล้วมันติดอะไรเงี้ยถ้าไม่กินแล้วมันจะ
เออเข้าใจ มันจะรู้สึกแบบอึดอัดตัว
เออ
มันจะโหวง
ใช่ปะ
ใช่
โหวงเหรอ
เป็นเหมือนกันแล้วเจมีไนน์ล่ะเจมีไนน์
ใช่
จ๊ะเอ
<laughs> จ้าจ้า
อ กินไปเรื่อยอ่ะ
อืม
อาทิเช่นอาทิเช่นแบบไอไอ
กินไปเรื่อยที่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผักอะ เพราะผมไม่กิน
โอเค
เขากินผมรู้เขาชอบกินอะไร
ผักเลย ถ้ากินอะไร
เขากินอะไร
เขาชอบกินคอหมูย่าง
อ่าใช่
กับไก่ทอด
วา
โหนี่นี่คนละ
ใช่ไหม
ยตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว
คนละฟากกันเลยนะ
ใช่
ไม่ healthy มาก
healthy กับ unhealthy สุด
อ่า
ตอนเด็กๆเลยอาจจะสมัยเรียนอย่างเงี้ยตอนเช้าก่อนเข้าโรงเรียนมีซื้อแบบหมูปิ้งอะไรเงี้ยมาหรือว่าแบบตอนเย็นๆเรียนเสร็จแล้วไปไหน
ผมกินนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือ
อื
โรงเรียนโรงเรียนผมจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่
ม อยู่ใกล้
ใช่เป็นร้านประจำเวลาแบบ เลิกเรียนแล้วก็เตะบอลเสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันใช่
ๆอื ม
เลือด
อืม
หน้าโรงเรียนไม่มีอะไรเลย
อ๋อเหรอไม่ค่อยได้กินอะไร
แต่ตอนอยู่อาสามจะกินที่อะไรโตเกียว
อ่า
โตเกียว
แล้วพี่มุกอะครับกินอะไรครับ
สักอะเออเป็นพิธีกร
พี่มุกพี่มุกพี่มุกอยู่มัธยมอะไรครับ
สตรีวิทย์สองครับ
อ๋อเหรอครับ
ตัวตึงประจำสตรีวิทย์
เหรอ
เป็นตัวตึงเหมือนกัน
ตัวตึงยังไงอะ
เอาเถอะนา เราเป็นพิธีกรวันนี้เราจะเราจะไม่สับตัวเอง
เออ
อ่ะก็น้องๆก็บอกมาแล้วน้องอยากกินอะไรเดี๋ยววันนี้จะพา เอาตีกันไหม
หยุดเคี้ยว
ทำไมทำไมผมยังเคี้ยวไม่ได้
พี่มุกเขาพูดอยู่ก็ต้องตั้งใจฟังเขาเออมากินอะไร
แล้วถ้าเคี้ยวไม่หมดแล้วถ้าพี่มุกถามขึ้นมาว่าเออ
เนี่ยตอบได้
เคี้ยวให้หมดก่อนแล้วค่อยพูด
เออ
ก็ต้องเคี้ยวก่อนมันไม่มีมารยาท
อ่ะเออเห็นไหมทะเลาะกันเสร็จ
ผมสุภาพบุรุษเซคาเบียนะเนี่ย
เออขอด่าด้วยคนเลยอ้าวทะเลาะกันไปเลยไม่ต้อง
อ้าว ทำไมโดนลุม
โอเคขอโทษพี่มุก
อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้จะพาน้องๆไปกินที่น้องๆบอกว่าอยากกินมีโตเกียวมีก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะจะพาไปแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปร้านที่มุกอยากแนะนำด้วยเหมือนกันอ่ะไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ
เย่ไปกัน
เนี่ยเห็นไหมไม่เหมือนในซีรีส์เลยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยชีวิตจริง
เจมีไนน์แบบน่ารักอ่ะ
อ่ะน้องหิวใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวตามใจน้องก่อนดีกว่าน้องเป็นเด็กดี
เอาแล้วผมไม่เด็กดีเหรอ
เด็กแปลกๆเดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนค่ะโอเคไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกัน
โอเคผมผิดไปแล้ว ไปกัน
ชอบมุกวอชุดมหาลัยเนาะแบบว่า
MOOKCHALIN GUIDE ร้านแรกนะคะมุกบอกเลยปวดหัวมากระหว่างเดินมาก็จุกจิกจุกจิกตีกัน
ปวดหัวอะไร
รักกันใช่ไหม
เออผมรักกันไม่ได้ทำอะไรกัน
พูดว่าอะไรนะผมอะไรนะผมอะไรนะ
ผมเด็กดีจะตาย
อ๋อ
แกล้งผมก่อน
ผมไม่ทำเราเข้านี่
เข้าร้านเลยค่ะอ่ะร้านท่าสยามนะคะ ก็เป็นร้านที่แบบเออเวลาใครมาติวหนังสือแถวสยามอย่างเงี้ยต้องรู้จักต้องไปมากันบ้างใช่เคยมาไหมเนี่ย
ไม่เคยนะแล้วต้องลอง
โอเคลองลองหน่อยลองหน่อยบาย
ไปกัน
Energy ล้นมากเจมีไนน์อ่ะ
ร้านนี้ก็เป็นร้านแรกในสยามเลยนะร้านท่าสยามเนี่ยสั่งอาหารสั่งอาหาร
ได้จ้า
กินเยอะป่ะปกติ
ปกติกินเยอะครับ
ใช่เหรอวะ
ใช่กินเยอะมาก
กินเยอะแต่อยู่ในกองไม่กินเลยนะ
ใช่ไง
อยู่ในกองเฮ้ยมีมีคนเมาแบบมีฟอร์ดด้วยอัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาเมาว่าอยู่ในกองกินแต่ผัก
ใช่
ในกองไม่มีผักมันก็สั่งผักมากิน
จริงเหรออ่ะเอาเอาเอาเส้นหมี่หมูหมูน้ำตกรวมค่ะ
ครับเอาสองครับ
เป็นที่เรื่องลือจริงๆน้องโฟร์ทเนี่ย
แคบหมูครับ
ปกติกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากสุดกี่ชาม
ไม่เกินสอง
ไม่เกินสอง
ใช่
บ้า
มาถึงชามเล็กๆกันนะ
เนี่ยนะก็สองอยู่ดีเหรอ เออ
อืมปกติ
เป็นไปได้อะไรเจมีไนน์
เออ
กินได้ถึงสิบชามนะครับ
จริงเหรอ
จริง
ก็คือเหมือนแบบชามหนึ่งแบบประมาณสามคำอย่างเงี้ย
ชามสิบบาท
ใช่ประมาณนั้นครับ
เออเออเออโหกินเยอะเหมือนกันนะ
เยอะกินเยอะ
กินเยอะ
อ่ะตัวตึงตัวตึงสตรีวิทย์อะ
เราเป็นสตรีวิทย์
ตัวตึงสตรีวิทย์เหรอก็เยอะกว่าสิบมั้ง
โอ้
จริงเหรอ
ถ้าแบบช่วงหนักๆนะเอาเมื่อก่อนนะเคยถ่ายทีมรายการทีมเกิร์ลอะแกมันเป็นตำนานของ จี เอ็ม ที วี จริงๆนะที่แบบ
อืม
อ๋อใช่
วันวันหนึ่งอะพิธีกรไปถ่ายทั้งหมดอะสิบสองล้าน
อ่า
วันหนึ่งถ่ายตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึง
สี่
จนถึงสี่ทุ่มสิบ
สิบสองล้าน
แปลแปลว่าต้องกินสิ
สองร้านอาหาร ร้านอาหารละ
สองมื้อ
ร้านอาหารละประมาณแบบสามจานสามอย่างเงี้ย
โอ้โห
อืมโหดมากโหดมากแต่ว่า
แต่เราทำบ้างไหมโค้ช
ผมไม่ไหวสองล้าน
เนี่ย ไม่ไหว
ไม่แต่ว่าช่วงนั้นนะแบบช่วงนั้นร่างกายมันทำมันทำจนชินแล้วมันก็เลยได้เลยอืม
อ๋อ เออ
เออนั่นแหละก็คือเอาจริงๆอ่ะมุกก็ request มาแหละสองคนเนี้ยแบบให้มาเทปแรกของ MOOKCHALIN GUIDE
โอ้ยดีใจจัง
จริงเหรอทำไม
จริงๆก็อยากเจออยู่
เลย
ทำไมถึงต้องเราทำไมเราสองคนถึงต้องเปิดรายการนี้
แล้ว ก็เห็นว่าแบบมีสไตล์การกินที่คนละอย่างแล้วก็ซีรีส์กำลัง on อยู่เข้มข้นอยู่ด้วยก็อยากให้มา
อ่า
อยากเห็นมุกกับเรา
เราลูก
ลูก
อ่า
ๆเขาอยากรู้ว่าอยู่กันยังไงก็เลยมาบอกเขาว่าอยู่กันไม่ได้
เหล่าลูก
ที่อยู่กันเนี่ยก็แปลกๆนะเนี่ยแต่ทำอะไรแปลกๆแล้วช่วยเขาหน่อย
ไม่ไม่ออก
skill การใช้ชีวิตเป็นศูนย์
อืม
ๆเอ้ย
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยคุณนี่มันสุดยอดเหรอ
น้องโฟร์ทเก่งว่ะ
แล้วกัดทีหนึ่งก็คือ แค่หมูไม่ได้กูดนะ ปกติ
Very good นะ
ปกติว่าแค่แค่หมูมันจะใหญ่กว่านี้อันนี้มันอันเล็กๆอืมพอโรยบนก๋วยเตี๋ยวได้แต่เรากินเปล่าๆไม่มีก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้
อันนี้มันกำลังดีไงโรยโรยบนก๋วยเตี๋ยว อันนี้เขาเรียกว่าแบบถ้วยใหญ่อยู่นะ
โอ้
ใหญ่เลยอ่ะชามใหญ่ค่ะ
ใหญ่มากเลยน่ากินมาก
ได้ประมาณ
นี่นี่ลูกชิ้นนะครับนี่
สี่ถ้วย สี่ถ้วยเล็ก
อืมน้อยไปผมก็กินแปดอ่ะ
นี่ตับโอ้โห
โอ้ย
ไอ้นี่มันได้เรื่องเว้ยน้องคนนี้
อืม
เมื่อก่อนพวกแกมาจะไม่มีอะไรทำเธอนั่งกินข้าว
เอาเหรอ
นั่งกินราเม
กินแบบ
กินข้าวมาแล้วเหรอ
งนั่งกินราเมง
ยิ่งใหญ่แบบยิ่งใหญ่อ่ะเออ
อ้าวกินมาแล้วเหรอเนี่ย
อืมไม่เป็นไรกินอีกได้
ผมกินมาแล้ว
อ๋อหนูกินมาแล้ว
ไม่มีใครบอกว่าเรามากิน
ทุกอย่าง
เพื่อ
เดี๋ยวเรามาสอนเจมินายกินผักดีกว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผักไม่ได้จริง
อ้าปากเร็ว
เฮ้ย
เอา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 
เอาเอา
กินผักไม่ไหวจริง
ลองหน่อยไม่ต้องลอง
เฮ้ยมันเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์นี่ช่องเออคอนเทนต์ช่อง
เอาอะไรก่อนเอา
เอาเล็กๆก่อน
เออเอาเอานิดเดียวเอานิดเดียว
อันนี้ก็คือเล็กแล้วนะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ไม่เล็กอันนี้ทั้งเป็นกำเลย
นี่อันเนี่ยอ่ะโคตรเล็กเลย อันนี้ก็คือผักบุ้ง กินแล้วตาจะดี
ตาผมดีอยู่แล้ว
เอา
อ่
เออ
เอา
กินแล้วกินเจอต้องกินแค่
า
มันเหม็นเขียวอ่ะ
นั้นอ่ะ ยังไม่ได้โอ้โหอะไรกินขาอ้าม
ไม่ เอาแค่ถูตา
อ่า
อร่อยนะ
ก็กินได้เนี่ยเห็นไหมกินได้
กินกินอย่างเดียวไม่ได้จริงๆแบบ
ทำไมเราถึงแบบเป็นเป็นคนแบบไม่กินผักขนาดนั้นวะ
ไม่ชอบอ่ะแต่
ก็ไม่กินนะเนาะ
มันเหม็นเขียวเหรอ
คือผัก ใช่คือผักโรยผัก อะไรพวกเนี้ยได้นะแบบผักนิดหน่อยได้แต่ว่าพวกสลัดพวก
นิดหน่อยได้ แต่ไม่
ผัดผักอะไรพวกเนี้ยไม่ได้ไม่ไหว
อืมหมูนุ่มมากเลยครับ
เออแต่ว่าร้านนี้คือแบบจานหนึ่งอะคือเขาให้ให้ให้มาเยอะมากๆแบบที่ชามเดียวอิ่มแล้วอะเออก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็เนื้อหมูตับนู่นนี่นั่นอะไรมีเยอะแล้วก็ชิ้นใหญ่เนี่ย
อือหือ
อืม
ชิ้นใหญ่จริง
ทุกคนเชื่อไหม
โอ
อืม
เครื่อ้งทั้งหมดในเนี้ย
อร่อยมาก
จะหมด แต่ว่าเส้นจะเหลือ เชื่อปะ
อ้าวรู้ทัน
โฟร์ทจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาอยู่อยู่ในกอง
หรอโฟนหรอเอาเอา เมาเมาเลยเมาเลยเมาเลย
อยู่ในกองอย่างเงี้ยคือเขาไม่มีข้าวกองใช่ไหมแล้วจะมีให้ตักกลับตักอะไรโฟร์ทจะตักกลับอย่างเดียวข้าวมันจะกินแค่คำเดียว
อืม
นะ
คำเดียวอะไร
จริงๆตักมาแบบนิดเดียวอ่ะตักมาแบบอ่ะสองช้อน
อืม
อืมเขาก็พอไม่กิน ก็คือข้าวจะเหลือตลอด
เพราะอะไร
เพราะว่าเรากินขนมไปแล้ว
อ
ขนม
อ้าวคุณชอบกินขนม่ด้วย
า
ใช่ขนมในกล่องเขาชอบเอามาวางไว้เป็นตะกร้าพี่มุก
แล้วบอกจะกิน healthy แล้ว
เป็นไงร้านนี้ใช้ได้ไหมอร่อยนะ
อร่อยเลยถือว่าอร่อย
แค่หมูอร่อยมาก
ได้ได้ได้กินไหมคะเนี่ย
แค่หมูอร่อย อ่ะผมยืนยันได้ว่าแคบหมูอร่อยอะ
อ่า
แล้วก็ผักนี่ผมกินได้นะอันนั้นนะอะไรคืออะไรนะคะน้าปะ
มันก็ฮอปอยู่เนาะ
อันนั้นเขาไม่เรียกว่ากินนะครับ
เออผักผักบุ้งอ่ะไม่ต้องทะเลาะกันแต่สำหรับมุกว่ามุกว่ามุกว่าอร่อยแล้วก็เป็นรสชาติที่หลายๆคนน่าจะชอบกลางๆไม่ได้แบบว่าเผ็ดมากเอามาปรุงปรุงต่อได้อันนี้อร่อยค่ะก็ recommend นะคะมาทานกันได้แล้วเดี๋ยวเราไปกิน
กินอะไร
โตเกียว
โตเกียว
เหรอโตเกียวเหรอ
เออนี่อิ่มยังอย่าเพิ่งอิ่ม
ยังไม่อิ่มเลยครับ
ไอเนี่ยอิ่มยังยังไม่กิน
ไม่เคยผมไม่เคยอิ่มอยู่แล้ว แต่เมื่อกี้คือไม่ได้กินนะ ไปก้า
ไป
ไป
ฉันรู้แล้วว่าเขาฮอปอะไรกัน มันก็เขินๆเนาะ
วิร้านใครอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
ร้าน
รู้จักไหมเนี่ย
เออว่า
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้โฟนเปิดร้านนี้เพราะว่าดูรายการทีวีมาเยอะ
อ่ะ
อ้าวตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านอะไรครับพี่มุก
เอ อ ร้านขนมครกใบเตยสยามสแควร์ค่ะ
โอ้ยถึงแล้วนะครับโอ้โหอยากกินมากเลย
บ้าไป
โอ้
จริงเหรอครับ
อยากอยากกินมากเลย
อยากกินมากเลย
เฮ้ยแต่ว่าน่ากินจริงๆเพราะว่าอันเนี้ยคือถ้าใครมาเรียนที่สยามกิจอะเนาะก็คือจะอยู่ตรงข้ามเลย
ครับ
รู้จักสยามกิจปะ
รู้จักครับรู้จัก
มันจะเป็นที่เรียนพิเศษ
ใช่หลายคนก็มาติวตรงนี้ฉันก็ด้วย
ใช่ไหม อ่า
อ่าแล้วร้านนี้ก็เป็นร้านที่แบบโด่งดังแล้วก็อยู่มานานแล้วอยู่ข้างๆติดโนโวเทลเนี่ยเนาะ
เฮ้ยแต่กลิ่นหอมมากเลยพี่ อ่ะเอาไปกิน
ประธานอยากกินไม่ใช่เหรอ
แล้วแล้วโตเกียวนี่มาจากโตเกียวหรือเปล่า
ไม่น่าใช่
โตเกียวคือมาจาก
ห้างไทยไดมารูเก่า
ห้างอะไร
จริงเหรอ
ไทยไดไทยไดมารู
ใช่เก่าคือเหมือนเหมือนห้างเนี้ยขายขนมของญี่ปุ่นเยอะๆถูกป่ะเขาก็เลยตั้งชื่อขนมเนี้ยเป็นเหมือนขนมของเมืองญี่ปุ่น
แล้วมันเป็นไส้กรอกอันเดียวด้วยนะ
ไม่เป็นไร
โคตรชั่ว
เกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่มีอะไรเลยแต่ไปก่อน
โดนฉกมา
คือเหมือนเหมือนห้างเนี้ยขายขนมของญี่ปุ่นเยอะๆถูกป่ะเขาก็เลยตั้งชื่อขนมเนี้ย
แล้วน้องอึ้งอ่ะ
อร่อยมาก
น้องเจมอ่ะ
อันนี้ชิ้นนี้อร่อยที่สุดเลย
อันนี้ก็จะมีความแบบนุ่มๆรู้สึกว่าเป็นโตเกียวที่แบบว่าเขาจะมีแป้งนุ่มๆมันจะออกไปทางเหมือนแบบจะแพนเค้กนิดนึงเออ
ไม่ฟังพี่มุกเลย
ให้ทำ
ตัวเป็นตัวเองแต่ว่าไม่ขนาดนี้ตัวเองที่ทำอะไรทำงานด้วยนิดนึง
ของฉันเป็นไส้เออเหมือนแบบมันคือเหมือนทองหยิบทองหยอดอะไส้อะ
อ๋อเหรอ
ใช่มันก็จะแบบว่าออกออกหวานนิดหวานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอร่อยอร่อยกำลังดีหอมหอม
ของผมไม่ใช่ครีมเนี่ยครีมคัสตาร์ดใช่เลย
แล้วเป็นไงความหวานความกลมกล่อม
อยู่ในระดับที่พอดี
เนอะ
โอ้
Everything very good หนึ่งกล่องมี
แป
แปดชิ้นครับ
แปดชิ้นแล้วก็มีเป็นหลายรสชาติค่ะมันมีแบบเหมือนเป็นสังขยา
ใช่แล้วก็มีไส้กรอกด้วยไส้ไส้กรอกแต่ว่ามันมีแค่อันเดียวแล้วไม่รู้เอาไป
มันแย่นะ
โดนแย่งเลย
คุณแย่งของผมไปอ่ะ
แย่งของที่มาจากมืออ่ะ
เนี่ย
มันเป็นคนยังไงนะเออเหมือนแบบอ่ะปะอ่ะหายไปไหนละ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อันนี้อร่อยใช่ไหม
เออมันเหมือนฝอยทอง
ใช่ให้ทองหยิบทองหยอดไส้นั้น รู้ว่าอร่อยต้องเอาจากมือฉันไป น้องเลือกมาแต่ละคนนี่ดีๆทั้งนั้น อันนี้ก็จะหนึบๆแล้วก็แบบมีความแบบกรึบๆข้างใน
โอ้บ้าบิน
คือเพราะว่ามีมะพร้าวข้างใน
อืมอร่อยอร่อยอร่อยมันหอมๆแล้วแล้วไม่หวานมากจนเกินไป
สีนี้กับอีกสีหนึ่งต่าง
ก็สีนี้จะเป็นอัญชันนี่สีนี้เป็นอัญชันแต่สีนี้ไม่ได้ใส่อัญชัน
เอาอัญชันไม่ได้สีม่วงเหรอ
ก็สีม่วงไง
นี่สีน้ำตาลชัดๆเลย
มัน
ไม่ไม่เชื่อถามทุกคนนี่สีน้ำตาลหรือสีม่วง
ไม่ใช่ใช่
ข้างในข้างในไง
เออสรุป
โอเค
หมดแล้วอันชัน
ไหนโพส
อันนั้นไม่รู้เหมือนกัน
เขินแล้วไม่ไม่มุกก็ไม่ขัดอะไรเพราะว่ามุกอะคิดว่า เราคงผิดเองเพราะน้องอ่ะมันพูดอันชันแบบมันคือมันเต็มที่อ่ะ
มันมั่นใจมากเลย
เอาอันชันมาจากไหนก่อน
อ้าวก็เลยว่ามันอัญชันแล้วก็พูดมั่ว
ก็มันดูเป็นสีม่วงๆอะเนาะ <laughs>
โอเคค่ะวันนี้ค่ะก็พาสองหนุ่มสุดฮอต
เออ
สุดบ้องมากๆว่ะ
ฮอตเลย
ฮอตฮอตฮอตสุดฮอตนะคะ ฮอตของ
<laughs>
จี เอ็ม เอ็ม ที วี มานะคะมาทั้งทานอาหารข้าวอาหารหวานที่เอ่อรายการ MOOKCHALIN GUIDE ของเราเนี่ยอยากจะแนะนำนะคะ
อุ้ย
ก็ฝากผลงานกันไหมอยากฝากหรือเปล่า
หาผลงานดีกว่า
อ่ะฝาก
เออเพราะว่าตอนนี้มาถึง อี พี แบบก็ก็เริ่มเข้มข้นแล้ว
เช็ดมือที่กางเกงเขาปะเนี่ยหนู
ก็ฝากทุกคนนะครับติดตามซีรีส์เรื่อง
ว้าว
แวว
เอ
ว้าว
อ๋อ
อ
ผมไม่รู้เรื่อง
อ่ะก็ถือว่าเอ่อซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนเนี่ยคือจากที่ผมจีบจีบจีบมันมาตลอด
เริ่ม เออ
มันเริ่มจีบผมกลับแล้วนะ
เออ
ทำไมทำไมคุณถึงจีบผมกลับเนี่ย
ฮะ
คุณชอบผมใช่ไหมคุณพูดมา
ใช่ผมก็ชอบคุณกลับแล้วอะไรเงี้ยต้องรอดูว่า ตอนกันคลั่งรักตินเนี่ยจะเป็นยังไง
เจมุกกันฟินมากเลย <laughs> ฉันเหมือนกัน
เดี๋ยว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  ทำไมจันเขิน
เออ
เปิดอะไร
อ่ะ
พวกแกอยู่ด้วยกันน่ารักนะน่ารักมากๆอ่ะ
น่ารักใช่ไหม
อ่ะเอาไว้ไว้มาไว้มากันอีกเนาะ
ได้ครับ
อ่ะใครอยากเห็นสองคนนี้มาทำอะไรในช่องมุกอีกก็บอกได้นะคะเพราะว่าช่องมุกตอนนี้ก็มีหลายๆอย่างแล้วเนาะก็ ชวนมาได้คอมเมนต์มาได้หรือว่าอยากให้แขกรับเชิญคนไหนมาอีกนะคะก็บอกได้เลยนะคะแล้วฝากรายการใหม่ของมุกด้วยนะคะ MOOKCHALIN GUIDE นะคะก็แนะนำได้ทั้งร้านอาหารแล้วก็แขกรับเชิญเลยค่ะเข้าได้นะคะเข้าแบบมีแขกรับเชิญด้วย
ได
ก็ได้นะคะ
้ เข้าเออได้ครับได้เลย
อ๋อ
พักรายการอะเพิ่งมาแบบ
ไปดูสิเนี่ย
ตอนนี้
ร้านเขาคนเยอะมาก
แค่แค่แค่วันนี้ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เย้ทุกคนจบกันไปแล้วนะจ๊ะสำหรับ MOOKCHALIN GUIDE อี พี หนึ่งเลยที่เป็นเจมีไนน์โฟร์ท คือ เจมุกอะมีความว่าแบบเวลาเด็กใหม่ๆเข้ามาเนาะก็จะแบบเหมือนเลี้ยงเด็กอะเออเด็กแทบจะทุกคนอะจะต้องผ่าน mookworranit มาก่อนอะเออนั่นแหละแล้วแบบว่าน่ารักเจมีไนน์โฟร์ทแบบเออยุคนี้น่ารักจริงยุคแบบ แล้วคือฉันเข้าใจความฮอปที่หลายๆคนเขา reuse ใช้ moment ละเพราะว่าเออมันมีความแบบว่าเป็นน้องชุดนักเรียนอะเนาะกับแบบว่าอีกคนนึงเป็นชุดแบบว่าไปเวทอะแล้วแบบว่าเดินข้างกันแล้วแบบว่าอืม <laughs> เขินไซดิบเจมีไนน์โฟร์ทว่ะมันแบบเอาเรื่องอยู่อะแบบ ก็ฟินดี <laughs> เออเออเออฉันแบบว่า get ในสิ่งที่แบบว่าเออคนเขา reuse ใช้ moment บ่อยๆละ ก็น่ารักดีอืมนั่นแหละแล้วก็เจมีไนน์ช่วงยุคเนี้ยน่ารักจริงช่วงยุคแฟนผมอะเออแบบน่ารัก เออน่ารักมากโอ๊ยตายละ <coughs> คันคอเลย เออน่ารักน่ารักมากเลยแล้วก็สมัยนู้น เจมีไนน์ยังแบบว่า eat eat ผักไม่ค่อยได้เลยเนาะเออแบบว่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องบอกว่าน้องแบบกินได้แล้วนิดนึงเออ กินได้มากกว่าตอนเนี้ย <laughs> แล้วก็ใช่เหมือนเราเคยเห็นที่เป็นคลิปอ่า Safe House ของเจมีไนน์โฟร์ทไปปะซีซั่นไหนไม่รู้อะที่แบบว่าเหมือนเจมีไนน์เคยดุโฟร์ทเรื่องกินข้าวอะแบบว่ากินไม่งั้นกลางคืนจะไปหิวนะ ให้กินข้าวอะไรเงี้ยแล้วน้องโฟร์ทแบบไม่กินอะโอ้เป็นเด็กแบบกินข้าวน้อยเน้นกับอะเน้นผักด้วย โอเค ก็น่ารักดีนะคะสำหรับแบบว่าเจมีไนน์โฟร์ทในรายการของเจมุกนะคะ เป็น MOOKCHALIN GUIDE เนาะใครที่แบบว่าอยากจะดู MOOKCHALIN GUIDE ก็สามารถดูได้เลยนะคะ ที่ช่องของ mookworranit เลยนะจ๊ะทุกคนไป support ชีพี่สาว mookworranit กันได้เออนั่นแหละแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคลิปแบบว่าเจมีไนน์โฟร์ทแนะนำเออแบบว่าเอ้ยเนี่ยคลิปนี้น่ารักนะหรืออะไรเงี้ยก็ถ้าอยู่ใน YouTube ก็แปะลิงก์มาใต้คอมเมนต์ได้นะคะเผื่อว่าแบบเออแบ่งปันเราเนาะเออถ้าเกิดว่าเป็นคลิปที่แบบว่าเกินปีไปแล้วอะไรเงี้ยก็จะกลายเป็นย้อนรอย reaction อย่างที่มีเสมอมาในช่องเราประมาณแบบว่าสามสี่คลิปละเออเนาะก็แนะนำกันได้นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทิ้งตัวคลิปของ MOOKCHALIN GUIDE ไว้ให้ข้างบน แล้วก็ข้างล่างเป็น playlist ย้อนรอยรีแอคที่เรานั่งดูแบบเจมีไนน์โฟร์ทสมัยเป็นละอ่อนแบบว่าอยู่ข้างล่างนะจ๊ะทุกคนก็ไปเลือกหยิบเลือกชมกันได้เออนั่นแหละวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะทุกคนโอเคฉันเข้าใจความฮอปนี้ละ <laughs> น่ารักอะ